สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีนะครับ หรือว่า วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรมนะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ตั้งอยู่บนถนนสายแพร่ลำปางนะช่วงอำเภอเด่นชัยนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ก็มีจุดเด่นก็คือเป็นวัดที่รวบรวมศิลปกรรมล้านนา นะครับเป็นล้านนาประยุกต์นะครับที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ภาพจิตรกรรมบนฝาผนัง ระเบียงคดนะครับ ก็ สวยงามมากนะครับมีเจดีย์ทรงล้านนากว่า สามสิบ องค์นะครับ ด้านหน้าบันไดทางขึ้นที่ ขึ้นทิศตะวันออกมีรูปปั้นสิงห์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมให้ดู รูปปั้นหงส์นี้ก่อนนะครับ หงส์ซึ่งซึ่งแปลกอย่างหนึ่งนะ ก็เหมือนว่าครึ่งหน้านะครับ จะเป็นช้างนะครับ มีงวงเห็นไหมฮะ เนี่ยเท่าเท่าเท่าที่ดูนะฮะนะสวยงามมากคือคือองค์จริงเนี่ยนะครับ นะรูปปั้นตรงองค์จริงเนี่ยโอ้โหแสงสะท้อนแบบสวยงามมากเลยนะฮะ นะดูข้างหน้านะครับ ก็จะมีรูปหน้าเนี่ยเป็นช้างนะครับ แล้วก็ อ่ารอบรอบด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีทองแบบสว่างเลยนะครับ เหมือนทองเลยเหมือนทองจริงๆเลยนะ ผมดูอย่างไอ้ ผมยังชอบเลยนะฮะสวยสวยมากจริงนะครับ เป็นศิลปกรรมที่แปลกไม่เคยเห็นที่ไหนนะเอาจริงๆ นะครับ แล้วก็จะตั้งอยู่หน้าวัดเลยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช้างเป็นงวงช้างเห็นไหมฮะ แล้วก็จะตั้งอยู่ก็จะมีล้อรั้วล้อมอยู่นะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ เขาล็อกทางไม่ให้ขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมถ่ายเดินขึ้นไปให้ถ่ายถ่ายให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มีครับวันนี้ก็จะเป็นสัตว์ มงคลนะครับเป็นล้านนานะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็ ตัวอะไร <laughs> เออนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ อันนี้ก็เป็นปั้นนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นสิงห์คู่นะครับ โอ้โหผมยังติดใจกับ เนี่ย กับหงส์เนี่ยนะครับ สวยจริงๆครับ อ่านี่ก็จะเป็น ข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามีรูปปั้นสิงห์คู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน ตรงนี้เป็น เอ่อข้างในนะครับจะข้างในจะเป็นพระธาตุนะครับ ตัวพระธาตุสุโทนนะฮะ ซึ่งเป็นทรงล้านนานะครับ จะเน้นไปทางล้านนานะครับ แล้วก็ เนี่ยมีเจดีย์หลายองค์มากนะครับ ล้อมรอบอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นทางเดินรอบๆเจดีย์นะฮะ จะมีพระพุทธรูปนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่นะ นะครับรวมทั้งภาพศิลปะ จิตรกรรมนะครับ ดูเลยนะครับ ก็สามารถ ดูได้นะครับโอ้โหเดินมาสวยมากเลยนะครับ เข้าไปเนี่ยคือจริงๆถ้ามานะฮะ มันก็จะเดินได้ไม่ทั่วครับคือถ้าเดินทั้งวันเนี่ยถ้าดูศิลปกรรมจิตรกรรมทั้งวันเนี่ยนะครับอยู่ได้ทั้งวันเลยวัดนี้นะครับ คือเยอะมากนะ แล้วก็สวยจริงๆด้วยนะครับ
อ่ามัน
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับจริงๆแล้ว วัดพระธาตุสุโทนเนี่ยนะครับผมก็ผ่านประจำว่าเปผมก็เป็นคนจังหวัดแพร่ด้วยเหมือนกันนะครับก็ จะ เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูจริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาส ในช่วงวันหยุดยาวได้เข้าไปดูนะฮะนี่ก็เป็นศิลปกรรม ล้านนาแบบประยุกต์นะครับประยุกต์ร่วมสมัยนะฮะ เป็นวัดที่สวยจริงๆครับต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะฮะ เดี๋ยวผมพาชม รอบๆก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ศิลปกรรมทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น บันไดรั้วนะครับอันนี้เป็นไม้นะครับเป็นพุทธรูป ปาง บรรทมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะครับของวัดนะสร้างโดยไม้นะครับ จริงๆแล้วในวัดเนี่ยนะ นะมี พิพิธภัณฑ์ให้ดูนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า บนตัวพิพิธภัณฑ์เองนะครับเขาห้ามถ่ายรูปนะครับก็เลยผมก็เลยไม่ได้ขึ้น ไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศใน หอศิลป์นะครับ พิพิธภัณฑ์ให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นรูปทางเข้าโบสถ์นะครับ
โอ้ยกมาขึ้นเหมือนกันอ่ะ
แล้วก็นี่เป็นด้านข้างนะครับด้านข้างตัวโบสถ์เองนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ได้เข้าไปข้างในกันนะฮะ นี่ครับให้ดู นี่เลยนะครับการ อ่านี่ครับนี่ภาพมุมกว้างนะครับเป็นภาพมุมกว้างที่ เราได้ถ่ายไว้นะครับ ที่พระธาตุสุโทนนี้นะครับ โดยในตัววัดเองนะครับจะมีศิลปกรรมไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นทหารนะครับว่า พระพุทธรูปนะครับโอ้โหคือเยอะมากเลยศิลปกรรมอะนะครับ เข้ามาดูได้นะแบบถ้าคนที่ชอบ ศิลปะล้านนาประยุกต์แบบนี้นะครับ ต้องมานะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะฮะ อืม แล้วตอนนี้ก็เป็นรูปภาพภายในโบสถ์นะครับ ก็จะมีความคือเข้าไปแล้วให้ความรู้สึกแบบหนึ่งแล้วก็คือ เย็นมากนะครับข้างในนี้แล้วก็ยิ่งใหญ่ ศิลปะนะครับมีอยู่ทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นเสานะครับ เพดานนะครับฝ้านะครับโอ้โห แล้วข้างในเนี่ยพัดลมแบบโคตรใหญ่เลยนะฮะ ถ้ามองไปบนเพดานเนี่ยนะครับเจอแบบพัดลมใหญ่มากนะ แล้วก็มีพระพุทธรูปที่สวยงามด้วยนะครับนี่ฮะพัดลมที่ผมบอกนะโหใหญ่มากเลย นะครับ อืม เป็นวัดที่ชอบมากๆสวยมากครับแล้วก็จะมี จุดนะครับเป็นซุ้มเป็นศาลาของพระเจ้าพระเจ้าทันใจนะครับ ก็ที่เราจะได้เห็นกันนี่นะครับก็คือการเสี่ยงทายนะครับ
อืม
ก็คือถ้า ให้ดูการเสี่ยงทายเลย ครับก็การเสี่ยงทายก็คืออธิษฐานนะครับว่าสิ่งที่เราคิดจะสำเร็จหรือไม่นะครับก็คือให้ยก ถ้าสำเร็จให้ยกขึ้นหรือว่าให้ยกไม่ขึ้นแล้วแต่เราเป็นคนกำหนดนะครับ อ่าก็ทีนี้ก็มีคนมาเสี่ยงทายนะครับหรือว่า ไม่รู้ว่าเขาอธิษฐานอะไรนะว่าให้ยกขึ้นได้หรือให้ยกขึ้นไม่ได้นะครับก็แล้วแต่ วาสนาของแต่ละคนไปนะครับ
มาได้มาได้ มาได้กัน มาได้มาได้แต่อ่ะโอเคครับนะ
ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็ เดี๋ยวก็รอดูนะครับก็จะมีนี่ครับอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับตั้งอยู่ข้างหน้านะครับเป็นไม้สักข้างหลัง แล้วก็มีบันไดนาคนะทางขึ้นนาคนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นรูปภาพนิ่งนะครับข้างหน้าก่อนที่จะเข้าพระธาตุนะครับนี่ก็เป็นภาพ นะครับภาพตัวพิพิธภัณฑ์เองนะครับข้างหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการไปเที่ยววัดพระธาตุสุโทนนะครับผม